สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมานำเสนอการทำปุ๋ยแบบน้ำนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ปลูกต้นไม้ในน้ำกันแบบนี้ค่ะ เวลาเราปลูกต้นไม้ไว้ในน้ำเราก็อยากจะใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะคุณยายก็มีสูตรง่ายๆค่ะมาให้ใช้กันนะคะสำหรับต้นไม้น้ำสิ่งแรกที่ใช้ก็คือเปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่นี้พืชก็จะรับแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะโพแทสเซียมเร่งการเจริญเติบโตของรากใบนอกจากนั้นเปลือกไข่ก็ยังมีกำมะถันอ่อนๆค่ะมีฤทธิ์ไล่แมลงอีกด้วยนะคะ สิ่งที่สองค่ะก็คือนี่ค่ะ เครื่องดื่มบำรุงกำลังค่ะ ใช้ป้องกันมดแมลงไม่ให้เข้าใกล้เพราะว่ากลิ่นจะแรงนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีส่วนผสมของน้ำตาลคาเฟอีนแล้วก็วิตามินอีกหลายชนิดเลยค่ะก็แล้วแต่ยี่ห้อนะคะทำให้รากใบลำต้นเจริญเติบโตรวดเร็วค่ะ วิธีการทำนะคะเปลือกไข่ก็เอาไปล้างค่ะทำความสะอาดตากแดดค่ะ แล้วก็บดค่ะให้ละเอียดนะคะละเอียดแบบนี้นะคะหรือละเอียดมากกว่านี้ได้ยิ่งดีเลยค่ะ แล้วก็5ช้อนโต๊ะค่ะใช้เปลือกไข่5ช้อนโต๊ะน้ำก็ขวดเล็กนี้ก็600มิลลิลิตรค่ะก็เอาแช่ไว้1วันค่ะก็จะได้น้ำ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะวิธีการใช้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ น้ำสะอาดค่ะ น้ำสะอาดประมาณ4ลิตรค่ะ ของคุณยายนี่ประมาณ4ลิตรนะคะเสร็จแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ย เปลือกไข่ที่เราแช่ไว้สักวันหนึ่งนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ก็ ครึ่งแก้วค่ะ น้ำ4ลิตรนะคะปุ๋ยเปลือกไข่ครึ่งแก้ว แล้วก็เครื่องดื่ม บำรุงกำลังครึ่งฝาค่ะ ใช้ครึ่งฝายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะครึ่งฝา คนให้เข้าๆกันค่ะ แล้วเราก็ใช้แช่เลยค่ะ แช่ต้นไม้น้ำของเรานะคะทำสักเดือนละ1ครั้งค่ะ เดือนหนึ่งก็ทำสักครั้งหนึ่งนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ ตักใส่ภาชนะค่ะเพื่อที่จะเอามาแช่ อย่างที่คุณยายบอกนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไปทำงานตอนเช้าก็เอาแช่ไว้สักก่อนไปทำงาน กลับมาจากทำงานก็เอาขึ้นแล้วก็เอามา ใส่เป็นน้ำสะอาดนะคะ เหมือนเดิมค่ะเราไม่ได้แช่อันนี้ตลอดนะคะแช่ไว้สักแค่1วันก็พอค่ะ อันนี้ก็เอาต้นไม้น้ำนะคะ ที่เราปลูกไว้ออกมาค่ะ แช่ลงไปเลยค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ แช่ปุ๋ยไว้ค่ะ1วันค่ะ1วันหรือถ้าท่านผู้ชมไม่มีเวลาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วค่ะนะคะ พอได้เวลาแล้วเราก็เอาออกค่ะ แล้วก็เอามา ปลูกไว้ในน้ำเหมือนเดิมค่ะไม่ได้แช่ไว้ตลอดไปนะคะแช่ไว้สักวันหนึ่งหรือ 3-4 ชั่วโมงนะคะ1เดือนค่ะ1เดือนก็ทำให้น้องสักครั้งหนึ่งค่ะแค่นี้น้องก็จะเจริญเติบโตค่ะไม้น้ำของเรานะคะก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงค่ะ ใบสวยงามค่ะ แล้วก็แตกค่ะนี่เห็นไหมคะน้องกำลังแตกอยู่นะคะก็แตกยอดนะคะงดงามสวยงามค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะปุ๋ยน้ำทำจากเปลือกไข่นะคะ เพื่อสำหรับไม้น้ำที่งดงามของเราค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ